กรณีของข้อต่อทองเหลืองเวลาติดตั้ง จะต้องใช้อุปกรณ์บานท่อ แบบที่มีลบคมหรือลบมุมแบบนี้ครับเหตุผลเพราะว่า ข้อต่อทองเหลือง จะมีแหวนซีลซิลิโคนที่ค่อนข้างหนา สมมติว่าถ้า ติดตั้งโดยที่ไม่ได้ลบคมปากท่อก่อนเนี่ย เวลาที่ติดตั้ง ไอ้ตรงปากท่อตรงนี้อาจจะขูดให้แหวนซีลซิลิโคนตรงนี้มันปลิ้นหรือฉีกขาดได้ เช่นเดียวกันกับ วาล์วทองเหลืองฮะ ก็จะมีแหวนซีลซิลิโคนที่ค่อนข้างหนาเช่นเดียวกันครับ การบานท่อและลบคมปากท่อเริ่มจากการ เลือกขนาดให้ถูกต้องก่อนนะครับ อย่างท่อเส้นนี้คือ หนึ่งหกสองศูนย์ ก็เลือกที่ขนาด ยี่สิบ มิลนะ วิธีการก็คือ ให้สอดเข้าไปตรงๆก่อน นะ อย่างนี้จนถึงตำแหน่งที่ เริ่มลบคมปากท่อได้ก็ หมุนนะ พอหมุนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มขูดเนื้อข้างในและข้างนอก ออกนะ อย่างนี้แล้วก็ สอดเข้าสอดออกอยู่ แล้วหมุน สัก สามสี่ ครั้งนะ อย่างนี้ครับ ก็จะได้ปลายท่อที่ถูกลบคมทั้งข้างในและข้างนอก พร้อมที่จะติดตั้งครับ